ประเทศไทยกับประเทศเวียดนาม คนลาวชอบประเทศไหน ผมจะมาตอบคำถามนี้นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะครับผมก่อนจะไปฟังกันนั้นอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนา Channel ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยสบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา Channel มีเพื่อนๆหลายคนนะครับผมถามผมเข้ามาว่า ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเวียดนาม คนลาวชอบประเทศไหนนะครับผม ก็เป็นคำถามยอดฮิตกันมาก ไม่ว่าจะผมไปลงใน TikTok ใน YouTube ก็มีคนหลายคนถามผมเข้ามานะครับผมและวันนี้ผมจะมาตอบคำถามนั้นนะครับผมแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมคำถามที่ผมจะตอบต่อไปนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมแน่นอนนะครับผมคนลาวมีตั้งเจ็ดล้านคน ความคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมก็เชื่อว่าส่วนมากความคิดจะคล้ายๆกับผม เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในคนลาวนะครับผมโอเคนะครับประเทศลาวมีพรมแดนติดกับห้าประเทศนะครับผมแล้วก็หนึ่งในสองประเทศก็จะมีประเทศเวียดนามกับประเทศไทยนะครับผมและทีนี้ก็จะมีคำถามว่าแล้วคนลาวหรือคนสปปลาวเนี่ยชอบประเทศไหนระหว่างเวียดนามกับไทย ผมจะมาตอบเลยนะครับผมว่าคำตอบผมก็คือสองประเทศนี้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีของลาวนะครับผมสองประเทศนี้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีของลาวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไทยและเวียดนาม เวียดนามในอดีตก็เคยช่วยเหลือลาวก็คือรบเลิบอะไรกันนี่นะครับ ก็ประวัติศาสตร์ก็มีนะครับก็เคยช่วยเหลือลาวแน่นอนนะครับผมคนที่เคยช่วยเหลือเรา ไม่ว่าจะไม่เกี่ยวกับประเทศก็ใช่ก็ได้นะครับอาจจะว่าคนอื่นเคยมาช่วยเหลือเรา มีบุญคุณกับเรา เราก็ต้องมีความผูกพันกันเป็นเรื่องปกตินะครับผมส่วนไทยนะครับผมไทยก็จะช่วยเหลือเราจะช่วยเหลือประเทศลาวในเวลาที่ยากลำบาก เช่นตอนนั้นน่ะเขื่อนที่ลาวแตก อันนี้ผมยกตัวอย่างแบบว่าที่เราเห็นกันเลยนะเขื่อนที่ลาวประเทศลาวแตกที่อัตตปือนะครับผมคนลาวเออคนไทยไม่ว่าจะเป็นดาราเป็นคนไทยหลายๆคนนะครับผมก็จะเข้าไปช่วยเหลือลาคนลาวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ เครื่องใช้ต่างๆ คนไทยหลายๆ คนก็จะขนก็ไปช่วยประเทศลาวก็และอีกอย่างหนึ่งคนลาวหลายๆ คนก็จะชอบมาทำงานที่ประเทศไทยเป็นส่วนมากนะครับผมก็ทุกประเทศนะครับผมก็คือประเทศไทยกับเวียดนามเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของประเทศลาวนะครับผมแน่นอนนะครับผมคนเราความคิดมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นคนลาวต่างคนต่างมีความคิดไม่เหมือนกันคนลาวมีตั้งเจ็ดล้านมีตั้งเจ็ดล้านคนคนไทยมีก็มีตั้งหกสิบเก้าล้านคนกับเจ็ดสิบล้านคนเวียดนามก็มีหลายล้านคน แน่นอนนะครับความคิดของเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วจะให้คนอื่นมาคิดเหมือนเรามันก็ไม่เหมือนนะครับผมแต่ส่วนตัวผมผมมองว่าสองประเทศเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของเรานะครับผม อาจจะเป็นส่วนนิดน้อย ที่แบบว่ามองต่างงั้นนะครับผม โอเคนะครับผมทุกคนก็คงจะได้คำตอบไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็คือ เวียดนาม กับไทย เป็นเพื่อนบ้านที่ดีของประเทศลาว อันนี้ผมบอกไว้เลยเป็นสำหรับส่วนตัวผมผมคิดอย่างนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ผมเชื่อว่าส่วนมากคนลาวส่วนมากก็น่าจะคิดเหมือนผมนะครับผม โอเคนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ถ้าผมพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับผมเวลาผมพูดไทยแล้วมันก็จะแบบกระตึกตะกักตะกึกตะกักนิดๆหน่อยนะครับผมถึงมาอยู่ประเทศไทยนานก็จริงนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยใช้ภาษาไทยเท่าไหร่ผมก็จะพูดแต่ภาษาลาวนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครมาดูแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนา Channel ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมผมจะได้มาพูด อ่า เป็นพูดแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมมีคำถามอะไรอยากให้ผมตอบในแบบความคิดของผมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมคอมเมนต์แบบสุภาพสุภาพเราจะได้แบบคุยกันนานๆนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากก็จะขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีครับ